กลับเข้าสู่ช่วง RSU Society นะครับ เมื่อช่วงต้นเดือนที่ผ่านมานะครับ ทางคณะเภสัชศาสตร์ มหาวิทยาลัยรังสิตของเราก็ได้มีการไปเข้าร่วมอีกหนึ่งโครงการดีๆนะครับ กับโครงการที่มีชื่อว่าโครงการเทศบาลเคลื่อนที่กับเทศบาลนครรังสิตนะครับ ที่เขตชุมชนสะพานแดงรังสิตคลองหนึ่งนะครับ เดี๋ยววันนี้นะครับเราจะมาพูดคุยกับผู้ที่ประสานงานในโครงการนี้นะครับ นั่นก็คืออาจารย์เภสัชกรชัยวัฒน์ลิ้มประเสริฐ คณะเภสัชศาสตร์ มหาวิทยาลัยรังสิตครับ สวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะอาจารย์คะ
สวัสดีครับ
แหมแค่ฟังชื่อโครงการนี้ก็ถือว่าเป็นอะไรที่น่าสนใจแล้วอย่างนี้ต้องขออนุญาตเรียนถามอาจารย์ค่ะว่า
อืม
ครับ
จุดเริ่มต้นของโครงการนี้มีความเป็นมาอย่างไรบ้างคะ
ครับ ก็ขอเริ่มจากที่ว่าโครงสร้างของหลักสูตรของคณะก่อนนะครับ
ค่ะ
จากคราวที่แล้วประมาณเดือนที่แล้วครับ
อืม
ที่มีการเปิดของศูนย์คลัง วิเคราะห์เครื่องสำอางนะครับอันนั้น
อ่าครับผม
อืม
ก็คือจะเป็นทางสายของผลิตภัณฑ์
ครับ
ค่ะ
ครับ เป็นทางสาย pharm sci
ครับ
แต่ของผมเนี่ยเป็นตัวแทนของทางสาย
อืม
pharm care หรือว่าสายผู้ป่วย
อ๋อ อ๋
อืมหมายถึงว่าเป็นเป็นคน
อ่า
อ
ที่ดูแลผู้ป่วยอีกทีหนึ่งอย่างนี้ใช่ไหมฮะ
ใช่ครับครับคือเอา
อืมค่ะ
Product จากที่ทางฝ่ายผลิตภัณฑ์ผลิตอย่างมีคุณภาพแล้วนำส่งถึงผู้ป่วย
ครับ
อืม
และให้ผู้ป่วยได้มีความรู้
ค่ะ
ในการใช้งาน
อ่า
ในการใช้ยาได้อย่างถูกต้อง
อ
อ๋อครับผืม
ครับ
มค่ะ
ครับ
แล้วจริงๆโครงการนี้ถือว่าเป็นโครงการที่มีความเกี่ยวข้องหรือว่าเกี่ยวเนื่องกับอะไรบ้างอะคะ
ครับซึ่งตรงส่วนนี้ครับ
อืม
เราเน้นไปที่ตัวของหลักสูตรเภสัช pharm care
ค่ะ
อืม
ที่มีการฝึกงานที่ด้านทางด้าน ร้านยานะครับร้านขาย
อ๋
อืม
ยาของคณะที่ทุกคนเห็นอยู่ทางด้าน
ออ๋อค่ะค่ะ
ทางวงเวียนด้านหลัง
อืม
ครับผม
นะครับ
ค่ะ
เราจะเน้นไปที่ชุมชนมากขึ้น
ค่ะ
อืม
โดยชุมชนในรอบมหาวิทยาลัยรังสิตเนี่ยเราก็ได้ประสานงานร่วมกับ เทศบาลนครรังสิต
ครับ
นะครับโดยท่านนายกเทศมนตรี
ค่ะ
คุณธีรวุฒิกลิ่นกุสุม
อ
นะครับได้
อืม
ืม
ความอนุเคราะห์ให้เราเข้าร่วมกับโครงการนี้
อืมอืมค่ะ
ซึ่งเราไม่ใช่ว่าไปเริ่มเองนะ
ค่ะ
ครับ
ครับเราร่วมกับของทางเทศบาลอยู่แล้ว
อืม
ค่ะ
ในการเข้าถึงชุมชน
ค่ะ
ครับ
เพื่อนำความรู้ในการใช้ยานะครับไปมอบให้กับประชาชนในพื้นที่โดยเริ่มจากของบริเวณที่นครรังสิตก่อน
ค่ะ
อืม
ครับผม
อืม
แทนที่จะให้ประชาชนที่อยู่บริเวณรอบๆเดินเข้ามาหาความ
ครับ
หาเราอืม
รู้กับเราแต่นี้คือเรารุกลงไปในพื้นที่
ใช่ครับ
ค่ะ
เลยร่วมกับเทศบาลนครรังสิต
ใช่ครับ ครับ
อืม
เออนี่ก็เหมือนแบบว่าไปตามบ้านแล้วก็นำความรู้ไปให้ถึงที่เลย
ครับ ใช่ครับ
นะครับผมทีนี้ต้องถามว่าแล้วคณะเภสัชของเราเนี่ยมีส่วนร่วมในส่วนไหนบ้างครับในกิจกรรมนี้ครับ
อืมค่ะ
ครับอย่างแรกเลยเนี่ยก็คือจะเป็นลักษณะของการให้ความรู้กับชุมชน
ค่ะ
อืม
นะครับจากภาพนี้ก็คือจะเป็นความรู้กับชุมชน ที่เป็นชมรมผู้สูงอายุ
ครับ
ค่ะ
นะครับอันนี้จัดที่ โรงเรียนข้างโรงเรียนสายปัญญารังสิต
อืม อาครับ
นะครับเป็นศูนย์บริการสุขภาพของเทศบาลนครรังสิต
อ๋อค่ะ ค่ะ
ครับผม
นะครับให้ความรู้เรื่องยารักษาตัวโรคประจำตัวไขมันความดันเบาหวาน
ค่ะ
อืม
นะครับหรือว่าลักษณะของตัวที่เป็นลักษณะความรู้เรื่องทำยังไงไม่ให้ลืมกินยา
อืม
อ
เภสัช
ม
อืม
ก็จะมาสอนเทคนิคว่าเออ
ใช่ ค่ะ
ยากินก่อนอาหาร
ค่ะ
ครับ
หลังอาหารเนี่ยต้องกินนะกี่นาที
ค่ะ
แล้วทำยังไงถึงจะไม่ให้ลืม
ค่ะ เออ
เราก็จะมี
อืม
ค่ะ
การนำความรู้อันนี้ครับไปถ่ายทอดให้กับชุมชน
ค่ะ อื
ครับผม
มก่อน
อืม
ครับ
ไปคำถามต่อไปขอถามนิดนึงได้ไหมคะอาจารย์คะแล้วทำยังไงไม่ให้ลืมคะเพราะว่า
ครับ
<laughs> เอเป็นคนหนึ่งที่ลืมตลอดเลยค่ะ
ตอนตอนนี้เราก็มีดาวน์โหลดแอปนะครับแอป
ค่ะ
ครับ
อ๋อค่ะทำไงคะ
ที่ช่วยในการเตือนเหมือนกับว่า
ค่ะ
อา
อ่าตอนนี้ถึงเวลากินยาก่อนอาหารแล้ว
ค่ะ
ครับ
ครับก็จะมีแอปตัวหนึ่งเตือนขึ้นมาเลย แล้วก็แอปตัวนี้ก็สามารถที่ดาวน์โหลดเป็นรูปภาพได้ด้วย
อ๋อ
อ๋อ
ครับ
อ๋อ
เหมือนเป็นนาฬิกาตั้งเวลาแต่คืออัน
ใช่ครับ
เป็น
นี้เป็น
ก็คือ
เลขาส่วนตัว
เลขา
ใช่ครับก็ทุกคนมีโทรศัพท์มือถืออยู่
ค่ะ
เออ
แล้ว
ใช่ใช่
ครับผมอุ๊ยนี่
ครับ
อ๋อ
คือเป็นการใช้ Social Media อย่างเป็น
ค่ะ
ครับ
ให้เป็นประโยชน์
ประโยชน์ใช่แล้วนะครับ
ครับ
มากๆค่ะ
แล้วทีนี้จากการลงพื้นที่ไปพบกับ
ค่ะ
ครับ
คนในชุมชนแถวๆนี้เนี่ยนะครับผม
ค่ะ
ปัญหาที่เราพบนะครับ นอกจากในเรื่องการลืมกินยานะครับเรามีการพบไหมครับว่าโรคต่างๆที่คนในชุมชนเป็นเนี่ยส่วนใหญ่เป็นโรคอะไรบ้าง
ครับ ครับ ตอนนี้ก็ตามตามธีมของเทศบาลนะครับก็คือ
ครับ
ค่ะ
จะเป็นโรคไข้เลือดออก
อ๋อ ไข้เลือดออก
อ๋อใช่
อ่าครับ
เลย
ใช่
อันนี้ไม่ไม่ใช่
ช่วงนี้นะ
ช่วงนี้มี
อีโบลานะครับเป็นแค่แค่ไข้เลือดออก
<chuckles> อีโบลา อย่า อย่ามาเมืองไทย
<laughs> ยอมยอมมา
ครับ
เลยนะครับ
ครับตัวไข้เลือดออกตอนนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าเป็นมีไข้สูงเกิน
<laughs> ค่ะ ค่ะ
ครับ
สองวัน
อืม
นะครับแล้วสังเกตว่าเราไม่มีอาการหวัดเลย
อืม อืม
อืม
นะครับมีไข้สูงกินยาลดไข้เราไม่ลง
ค่ะ
อืม
รีบไปหาคุณหมอ
อืม
เพราะว่าถ้าเกิดเราปล่อยไว้เลือดมันจะออกข้างใน
อืม
ใช่ใช่
นะฮะทำให้มีอาการขาดเลือดแล้วก็ช็อกแล้วก็เ
อืม
อืมเสียชีวิตได้
สียชีวิตได้ ครับเราก็ให้ความ
อ๋อ
ค่ะ
รู้กับประชาชน
ค่ะ
นะครับว่าถ้าสังเกตยังไงที่จะเป็นลักษณะของการไข้เลือดออก
ค่ะ
อืม
หรือเป็นอาการหวัด
อืม
นะครับเพราะว่าตอนนี้มีมีหวัดตามฤดูกาลมี
อืม
ใช่
ฝนมานะครับเป็นพายุมาก็ต้องแยกให้ออกระหว่างสองอาการนี้
ค่ะ เพราะว่าไข้เลือด
อ๋อครับผม
ครับ
ออกคล้ายๆกับหวัดมากเพราะว่าอย่างตอนสมัยพี่เด็กๆ
ครับ
ครับ
เอเด็กๆอะค่ะอาจารย์เอเป็นห้าครั้งอะ
ครับผม ครับ
โอ้โฮ ห้าครั้งเลยเหรอ?
เยอะมากขนาดเป็นห้าครั้งยังไม่สามารถแยก
ใช่ <laughs> เป็นได้ครับมีหลายสายพันธุ์
อ๋อ
แยกแยะออกเลย
คือ
ครับ
นะว่าว่าเป็นอะไรอะ
เขาบอกว่า เออคือคือยุง
ครับ
อืม
เนี่ยเวลามากัดปุ๊บ
ค่ะ
ครับ
บางทียุงมันไม่ได้ตัวเดิมมากัดนะ คือสายพันธุ์อื่น
ค่ะ
คือเขาบอกว่ายุงมี
ใช่ใช่
ใช่ครับ
หลายสายพันธุ์มาก เพราะฉะนั้นเรา
แล้วค่ะ
ครับ
จะเป็นหวัดได้เรื่อยๆเลยนะครับ
ใช
ครับ
่
แล้วนอกจากโรคไข้เลือดออกแล้วเนี่ยผมได้ยินมาว่าผู้สูงอายุนะครับ
ค่ะ
ส่วนใหญ่ที่เขาเป็นกันเนี่ยก็คือ
ครับผม
เอ่อ ในเรื่องของเบาหวาน
ค่ะ
ใช่ครับ
นะครับ มีปัญหาเยอะไหมครับสำหรับการดูแลตัวเองของผู้ป่วยโดยเฉพาะผู้สูงอายุบาง บางคนเนี่ยไม่สามารถดูแลตัวเองได้เนี่ยครับ
ใช่ครับก็คือจะเป็นลักษณะของเริ่มจากยากินก่อนนะครับยากินเนี่ยมันจะต้องระวังอย่างหนึ่งคือว่าถ้ากินแล้วเนี่ยต้องให้สัมพันธ์กับมื้ออาหารด้วย
อืม
บางคนกินยาเบาหวานแต่ไม่กินข้าว
ค่ะ อืม
อ๋อ
น้ำตาลต่ำช็อก
ไม่ได้
อืม
ไปโรงพยาบาล
สั่นเลยค่ะ
ไม่ได้อีก
ครับซึ่งคนที่ไป
สั่น
อืม
โรงพยาบาลจากโรคเบาหวานเนี่ยส่วนใหญ่เป็นเพราะน้ำตาลต่ำ
อืม ใช่
ครับ
อ๋อ
ค่ะใช่
ต้องว่า
ครับผม
กินยาให้สัมพันธ์กับมื้ออาหาร
ใช่
อืม
ครับ
จริงๆไม่ใช่ว่าเป็นเบาหวานแล้วต้องมาอดข้าวอดอาหาร
ใช่ครับ
เออไม่ใช่
ไม่ใช่นะต้องทานให้ให้ตรงเวลาแต่อาจจะต้องมีการเลือกรับประทานอาหารสักนิดนึง
ครับ ใช่ ครับ
ครับ
ถูกต้องครับ <laughs>
ค่ะแล้วอย่างเงี้ยเมื่อเมื่อสักครู่เอมีการเห็นในในภาพ
ครับ
อืม
เมื่อสักครู่นี้ก็จะมีเอ่อน้องๆนักศึกษาเข้ามาร่วมกิจกรรมกันด้วยเอ่อผู้ที่จะเข้ามาร่วมกิจกรรมที่เป็นนักศึกษาเนี่ยเขาจะต้องอยู่ในชั้นปีที่เท่าไหร่ถึงจะสามารถมาร่วมกิจกรรม
ครับ ครับผม ครับ ครับ ครับ
อืม
กับโครงการได้คะ
นักศึกษาชุดนี้จะเป็นนักศึกษาชั้นปีที่หกซึ่งอันนี้ครับเป็นรุ่นแรก
ค่ะ ค่ะ อ
นะครับ
อ๋อ
ืม
รุ่นแรกของคณะเภสัช
ค่ะ
นะครับที่เป็นหลักสูตรหกปี
ค่ะ
นะครับเน้นความให้ความรู้กับชุมชน
อ๋อ ครับ
ค่ะ
นะครับอันนี้ก็จะไปจากสามแหล่งฝึกด้วยกันแหล่งฝึกแรกก็เป็นศูนย์ข้อมูลยา
อืม ครับ อืม
ค่ะ
ซึ่งได้เปิดตัวของ ศูนย์ข้อมูลยาไปเมื่อประมาณต้นเดือนที่ผ่าน
ค่ะ ค่ะ
ครับผม
มานะครับแล้วก็ให้บริการความรู้ทั้งบุคลากรและประชาชนในรอบพื้นที่
อืม
อืม
นะครับ ส่วนที่สองก็คือจะเป็นนักศึกษาที่ฝึกที่ร้านยาของคณะ
อ
อ
อันนี้จะไปให้ควา
า
ืม
มรู้เกี่ยวกับโรคประจำตัว
อ๋อค่ะ
อาครับ
นะครับไขมันความดันเบาหวานส่วนที่สามนี่ก็คือจะเป็นฟ้าใส
อืมค่ะ
คลินิกฟ้าใส
ค่ะ
ครับ
อันนี้ก็คือมีรังสิตฟ้าใส แล้วก็ร่วมกับโรงพยาบาลโรงพยาบาลธัญลักษณ์นะครับ
ค่ะ อืมค่ะ
อืม
เราเอาน้ำยาอดบุหรี่จะเห็นว่าเป็นขวดสีฟ้าๆเนี่ยครับ
อ๋อที่ถืออยู่ในมือ
ใช่ครับ
อืมค่ะ
นี้ใช่ไหม
จะเป็นน้ำยาช่วยเลิกบุหรี่ ถ้า
อ๋อ
อ๋อ
คนไหนที่มีรู้สึกว่าตอนนี้รู้สึกเหนื่อยง่ายนะครับ
ค่ะ ค่ะ
รู้สึกว่าไม่ค่อยแข็งแรงนะครับ
ค่ะ
หายใจไม่ค่อยเต็มอิ่มนะครับ อันนี้เราจะเป็นน้ำยาช่วยเลิกบุหรี่ตอนต้นนะครับได้รับ
อืม ค่ะ
อ๋อ
บริจาคจากสถาบันธัญลักษณ์หรือโรงพยาบาลธัญลักษณ์ตรงข้ามเรานี้เองครับ
ค่ะ
อันนี้
ครับ
อืม
ผมว่าช่วยได้จริงนะอันนี้ไม่ไม่ผมผมผมไม่ได้สูบบุหรี่นะแต่คือ
ครับ
อ๋อค่ะ <laughs> ค่ะ
หมายความว่ามีเพื่อนที่เขาสูบแล้วเขาอยากเลิก
ครับ
ค่ะ
ครับ
ก็มีน้ำยาช่วยช่วยเลิกนี่แหละพอเขา
อืม
ครับ
บอกว่าพอพอกินเข้าไปปุ๊บ
จะ
บ้วนใช่ไหมใช้บ้วนอ่ะใช้บ้วนนะครับแล้วเวลาสูบบุหรี่เนี่ยเขาต้องใช้คำว่าไม่อร่อย
ครับ ไม่อร่อย
อ๋
<laughs> ถูกต้องครับ
เขาก็จะแบบไม่อยากสูบบุหรี่เ
อ
ใช่ครับ
อออันนี้นี่ช่วย
อ๋อ
ครับแล้ว
ได้
อืม
ก็ที่ลดปัญหาเรื่องของพิษจากบุหรี่มือสองไปด้วย
อ๋อครับ
ใช่ค่ะ
ครับอยากจะลดเลิกบุหรี่ให้กับ
ผม
คุณลูก
อืม
ค่ะ
แฟน
อืม
ครับ
นะครับ หรือว่าคุณแม่
ค่ะ
อืม
สิงเดือนสิงหาที่ผ่านมาอยากเลิกบุหรี่แม่ลองไปปรึกษาดูได้ครับที่สถาบันธัญรักษ์หรือว่าที่คลินิกรังสิตฟ้าใส
อืม อืมค่ะ
อืม
อืมค่ะ
อันนี้ตรงห้องปฐมห้องพยาบาลของเรานี่เอง
ค่ะ
ครับผม
ครับผม
ก็สามารถที่จะไปขอคำปรึกษากันได้เลยนะ
ใช่ครับ
ครับ
คะและอย่าง
อันนี้ก็จะเป็นครับผม
ค่ะ มีน้องๆนักศึกษาที่อยากบอกว่ามาร่วมโครงการนี้เป็น
อืม
ครับ
ชั้นปีที่หกแล้ว
ครับ
ใช่ครับ
มีน้องมีการให้กระแสตอบรับในการร่วมโครงการ
อืม
ครับ
มีเสียงออกมายังไงบ้างคะ
เออ
ครับ ตอนนี้ก็คือเป็นลักษณะของเพิ่งเริ่มต้น
อืมค่ะ
ครับ
อันนี้นับเป็นครั้งที่ห้าครับก็คือจะ
ค่ะ
อืม
เป็นลักษณะของการแอสไซน์ให้เป็นหนึ่ง หนึ่งชิ้นงานของนักศึกษาที่ต้องไปนะครับ
อืม ค่ะ
สิ่งที่ได้ตอบรับมาจากของที่ผ่านมาคือนักศึกษาบอกว่าได้มีประสบการณ์ในการสัมผัสกับผู้ป่วย
ค่ะ
เออ
ได้ทำงานร่วมกับสหสาขาวิชาชีพอื่นด้วย
อืมค่ะ
อืม
นะครับ เขาก็ได้เป็นประสบการณ์ของเขาในชีวิต
เรียกได้ว่าเป็นประสบการณ์ที่ไม่สามารถหาได้ในห้องเรียน
ครับ
ใช่
ครับผม
นะครับผมแล้วเขาก็บอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยการเรียนที่สำคัญนะครับไม่ใช่แค่ในห้องเรียนเท่านั้นจะต้องลงมือปฏิบัติด้วยอัน
ค่ะ ค่ะ
ใช่ครับ
ค่ะ
นี้คือลงไปเจอคนป่วยจริงๆผู้ป่วยจริงๆแล้ว
ใช่ครับ
อืม
ครับ
สามารถที่จะนำความรู้ที่เราเรียนมาเนี่ยนะครับไปให้ประโยชน์ต่อคนอื่นๆได้อีกด้วยนะครับ
ครับผม
ค่ะ
แล้วทีนี้เสียงของนักศึกษาที่ลงไปแล้วนะครับ
ค่ะ
ครับ
แล้วเสียงตอบรับของคนที่ได้รับความรู้จากเราแหละครับชาวบ้านชุมชนที่อยู่ในนี้
ครับ ก็ส่วนนี้เราจะมีเริ่มทำการเป็นแบบประเมินนะครับ
ครับ
อืมค่ะ
ในส่วนของการที่ว่าก่อนเริ่มลงไปเนี่ยมีความรู้สึกยังไงนะครับ เกี่ยวกับเรื่องบทบาทของเภสัชด้วย หรือว่ายาที่เขาใช้
อืม
ค่ะ
อยู่ในโรคประจำตัวอยู่เนี่ยเข้าใจมากน้อยแค่ไหน
อืม
อืม
อ่าครับ ส่วนซึ่งเสียงตอบรับมาส่วนใหญ่ก็คือว่ายาที่เขาได้อยู่เนี่ยจากโรงพยาบาลเนี่ยข้อมูลอาจจะน้อย
ครับ
ระยะเวลาอาจจะสั้นในการที่คุยกับคุณหมอ
ค่ะ ค่ะ
อืม
หรือว่าจากที่เภสัชที่เคาน์เตอร์โรงพยาบาล เราก็ไปให้ความรู้ตรงนี้มากขึ้นเขาก็มีความเข้าใจและมี
ครับ
อืม
ความพอใจมากขึ้น
อืม
ส่วนของเรื่องเลิกบุหรี่
อืม
อันนี้ก็เป็นอีกโรคหนึ่งที่มียกวินมอเตอร์ไซค์มาเลย
ค่ะ อ๋
โอ้ทั้งวินเลย
นะครับ
อ
เหรอครับ
พามาเลยบอกว่า
โอ้
โอ้ให้การร่วมมือดี
เนี่ยอยากเลิก
ดี
ครับเพราะ
<chuckles> ค่ะ
จัง
ว่าคนหนึ่งเลิกแต่อีกคนหนึ่งมันไม่เลิกมันก็ไม่เลิกไม่ได้สักที
ค่ะ ค่ะ ก็ไม่เลิกเลยสักทีใช่ใช่
จริงนะคือคนหนึงเนี่ยอยากจะเลิกมากแต่
ค่ะ
<laughs> ครับ
พอเห็นอีกคนนึงสูบเนี่ยมันเหมือนก็ยังมีความอยากอยู่
ค่ะ
ครับ
อืม
ก็จะกลับไปสูบเหมือนเดิม
ใช่ครับก็เลยบอกว่าดีมาก
อืม
อยากจะให้มาอีก แล้วก็
ค่ะ
ขอเอาเพื่อนเนี่ยเข้าไปด้วย
อื
<laughs> เข้าโครงการด้วย
ม
อันนี้ดีตรงที่ขอเอา
ตอนนี้
ครับผม
เพื่อนเข้ามาด้วยนี่แหละ
ใช่ค่ะ
ครับผม
นะครับ
แสดงว่านอกจากรักตัวเองแล้วก็ยัง
อืม
รักเพื่อนด้วย
รักเพื่อนด้วยนะคะแล้ว
ใช่ครับ <chuckles>
<laughs> ครับ
อย่างในการร่วมโครงการเนี่ยของทางคณะเองเนี่ยก็จะมีการร่วมโครงการในครั้งนี้นะคะกับทางเทศบาลแล้วจริงๆทางคณะเคยมีการร่วมโครงการ
ครับ
อืม
อื่นๆกับทางหน่วยงานอื่นหรือเปล่าคะ
ครับจากที่เมื่อกี้กล่าวถึงคลินิกฟ้าใส
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
นะครับอันนี้ก็คือจากสำนักงานสวัสดิการสุขภาพนะครับหน่วยงานบริการสุขภาพของอาห้องปฐมพยาบาลเราเนี่ยครับ
ค่ะ ค่ะ
นะครับโดยอาจารย์ปราณีนะครับบุญญาที่ช่วยในการประสานงานเพื่อให้นักศึกษาเนี่ยได้เข้าไป
ค่ะ
ที่รพสตหลักหก
อืม
ตรงข้างๆลงวัดรังสิตหน้าปากซอยเนี่ยครับ
ครับ
ค่ะ
เส้น local road เราเนี่ยครับครับในการที่จะไปประชาสัมพันธ์เรื่อง
ค่ะ
การเลิกบุหรี่นะครับและเรื่องการเก็บข้อมูลผู้ป่วยโรคเรื้อรัง
อืม
ค่ะ
ครับที่รพสตที่ทางมหาวิทยาลัยร่วมกับ โรงพยาบาลปทุมธานี
อื
อืม
ครับใน
ม
ครับผม
การทำเป็น พี ซี ยู หรือว่าเป็นลักษณะปฐมภูมิ
อืมครับ
อืม
ครับผม
ผมก็เรียกได้ว่ามีการร่วมงานกับหน่วยงานอื่นนะครับ
ค่ะ
ใช่ครับ
อยู่แล้วเป็นประจำนะครับเอาล่ะสุดท้ายนี้นะครับเดี๋ยวให้อาจารย์ฝากไปถึงคุณผู้ชมหน่อยดีกว่านะครับว่าจากการที่เราได้ไปร่วมโครงการดีๆแบบนี้นะครับทางคณะของเรารวมไปถึงชุมชนแล้วเนี่ยได้ประโยชน์อะไรจากโครงการนี้บ้างครับ
ครับผม ครับ ครับว่าอย่างแรกเลยเนี่ยก็คือเราอยากจะให้ประชาชนนะครับมีสุขภาพที่ดีขึ้นมีความรู้ในการใช้ยาที่ดีขึ้นนะครับสามารถใช้ยาได้ถูกต้องนะครับ
อืม ครับ
ค่ะ
ส่วนที่ อีกอย่างหนึ่งก็คือเราเพื่อที่จะให้ประชาสัมพันธ์ของหน่วยงานของคณะนอกจากตัวมหาวิทยาลัยแล้วนะครับคณะเภสัช
อืม
ค่ะ
แล้วก็ศูนย์ข้อมูลยานะครับ
ค่ะ
อืม
ร้านยาของคณะที่เราจะเริ่มมีบทบาทในการดูแลสุขภาพเบื้องต้นนะครับ
อืม
ตัวนักศึกษาเองก็ได้มีประสบการณ์นะครับในการออกหน่วยชุมชน
ค่ะ ค่ะ
นะครับในการทักษะร่วมกับสหสาขาวิชาชีพ
ค่ะ
สุดท้ายก็เป็นลักษณะของการเปิดงาน
ค่ะ
ของเภสัชกรชุมชนที่ว่าไม่ได้อยู่ที่แค่ห้องยานะไม่ได้อยู่แค่ร้านยาหรือโรง
อืม
ค่ะ
โรงพยาบาลเท่านั้นเราบริการชุมชนด้วย
ครับผม
อืม
ครับผม
นิดหนึ่งนะครับถ้าเกิดใครที่อยากจะโดยตรงมาสอบถามปัญหาต่างๆเกี่ยวกับการใช้ยาดูแลตัวเองเนี่ยสามารถติดต่อได้ที่ไหนไงบ้าง
ครับ ครับ ได้ครับก็ตอนนี้ก็เราจะมีเป็นเว็บไซต์ของศูนย์ข้อมูลยานะครับแล้วก็จะมีเป็นแบบแผ่นโบชัวแผ่นพับ
ครับ
ค่ะ
มี คิว อาร์ code สามารถเข้าไปที่เว็บไซต์ได้เลยนะครับหรือโทรไปที่เบอร์ตรงนะครับห้าศูนย์สี่หนึ่ง ห้าศูนย์สี่หนึ่งนะครับเบอร์ภายในอันนี้สามารถไปติดต่อที่ศูนย์ข้อมูลยาเราจะมีอาจารย์เภสัชกรประจำอยู่แล้วก็มีนักศึกษาปีหกเนี่ยนะครับ
ค่ะ ค่ะ
คอยช่วยในการตอบคำถาม
ค่ะ
ได้ครับ
ครับผม
เอาละค่ะทางรายการของเราต้องขอขอบพระคุณนะคะอาจารย์อย่างมากเลยค่ะที่วันนี้นะคะมาให้ความรู้เกี่ยวกับโครงการดีๆนะคะที่นำมาฝากคุณผู้ชมค่ะเอาเป็นว่าเราทั้งสองคนนะคะต้องขอขอบพระคุณอาจารย์อย่างยิ่งนะคะ
ครับ ครับ
ขอบคุณนะครับ
สำหรับอาจารย์ชัยวัฒน์ลิ้มประเสริฐค่ะเอาเป็นว่าเดี๋ยวครั้งหน้ามีโครงการดีๆแบบนี้เดี๋ยวจะขออนุญาตเรียนเชิญอาจารย์นะคะมาร่วมพูดคุยกับรายการของเรากันได้นะคะ
ครับ ได้ครับ ยินดีครับ
ครับ
เอาละค่ะช่วงหน้า
ครับช่วงหน้ากับช่วง
ค่ะ
Wisdom Special นะครับอย่างที่ปกติอยู่แล้วเนี่ยเราก็จะมีความรู้นะครับมาฝากกันแต่ว่าวันนี้จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับอะไรนะครับต้องบอกคร่าวๆก่อนเป็นเรื่องเกี่ยวกับลายขาวดำเออลายขาวดำอะไรช่วงหน้ากลับมาติดตามครับ
ค่ะ ค่ะ